ลูกค้าที่ใช่จะมาจากช่องทางไหน ฉันควรจะใช้งบการตลาดไปตรงไหนดี อ่าเป็นคำถามที่คลาสสิกมากๆเนาะ ข้อแรกเลยคือ วันนี้ถ้าคุณเป็นธุรกิจเปิดใหม่เนาะ เราอาจจะต้องดูว่าคนอื่นเขาหาลูกค้าจากทางไหนกัน แต่ถ้าวันนี้เราธุรกิจที่ทำมาสักพักแล้ว เราเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า stat หรือสถิติมาคุยมากกว่า เรามี stat ย้อนหลังอยู่แล้วใช่ไหมสามปี สอง ปี หนึ่ง ปีอะไรก็ว่ากันไปมาดูว่าลูกค้าส่วนใหญ่มาจากช่องทางไหน แล้วช่องทางไหนอ่ะที่เกิดกำไรมากกว่า เพราะว่าบางทีบางคนก็จะยิงโฆษณาผ่าน Google ใช่ไหมแล้วก็เกิดยอดขายใช่ไหมเออบางคนก็ยิงโฆษณาผ่านแอปต่างๆ แล้วเกิดยอดขาย วันนี้ถ้าเราเห็นว่าเออลูกค้ามาจากช่องทางไหน แล้วค่าการตลาดตรงไหนอ่ะเปอร์เซ็นต์ถูกเปอร์เซ็นต์แพง เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอเค กลุ่มไหนคือกลุ่มที่เราน่าทำการตลาด กับข้อที่ สอง ก็คือกลุ่มไหนคือกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่ใช่ และที่สำคัญอย่าลืมเลยคืออย่าลืมกำหนด persona ของลูกค้าของเราว่าเขาเป็นใครทำอาชีพอะไรเอ่อมีความคิดอะไรความกลัวอะไรอะไรคือ pain point ของการตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา พอตรงนี้มันชัดอะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ากลุ่มลูกค้าคนไหนแบบไหนที่ใช่ กลุ่มคนไหนที่ไม่ใช่ เราจะได้กำหนด target ให้ถูกกำหนดค่าการตลาดให้ถูกกำหนดเหยื่อหรือว่าคอนเทนต์ให้ถูก เพราะบางทีอ่ะมีแต่คนดูแต่ไม่มีคนซื้อ happy ป่ะ ไม่ใช่ป่ะ เออ ดังนั้นน่ะวางดีๆ เอาข้อมูลมาคุยอย่าคุยแบบฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่าพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะหลงทางกันมาเยอะลองไปทำดู